เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสอนแต่งอีกแล้วนะครับช่วงนี้ขอเป็นสอนแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับวันนี้เนี่ยผมมากับตี้ผมสามคนนะครับผมนั่นแหละวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของของแต่ง M สิบสาม นะครับแต่ก่อนอื่นนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ขอมาเป็น Blackout แล้วกันนะครับเพราะว่าความเดือดดาลของมันเนี่ยมันจะได้เจอคนบ่อยๆนะครับ โอเคของแต่งเนี่ยผมก็จะขึ้นไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับวันนี้มาดูกันว่า M สิบสาม ที่ผมไม่ได้เล่นมานานๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยทุกคนผมมีเรื่องจะมาพูดทุกคนในเอ่อวันนี้ด้วยนะครับซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่ผมคิดว่าผมอยากจะทำให้มันช่องมีอะไรขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ตอนนี้คือคนเยอะจัด ขอตั้งใจหน่อยละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวนะใครมาบ้านเดียวผมไม่ได้พี่วิทย์เหรอ ไม่มีปืน โอเคได้เรียบร้อยครับ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาชิบหายแล้ว ไปข้างหลังครับ เออมาดิ มาดิ เอ้ย เอ้ยสวยยังมีอีกเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโห Blackout เนี่ยมันเดือดจริงๆทุกคน โอเคเดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนแล้วกันนะครับ คืออ่าใน Blackout เนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันเนี่ยจะต้องไปเอา loadout เนี่ยค่อนข้างที่จะครึ่งหลังเกมไปแล้วนะครับค่อนข้างที่จะได้ช้ามากๆนะครับสำหรับแผนที่นี้นะแต่ว่าเรื่องของความเดือดเนี่ยมันก็เดือดจริงๆแหละนะครับเพราะว่าผม เดี๋ยวนะ โหไม่ได้อีกแล้ว โอเคข้างหลังครับ เดี๋ยวนะข้างหลังก็มีคนเดินมาครับใจเย็นเดี๋ยวขอช่วยพี่วิทย์ก่อน <laughs> ไหวปะเนี่ย โอเคเจอแล้ว เอ้ยได้ไหม ผมยังไม่ซ้ำแล้วกัน โอเคอ่าเรื่องของแต่งที่ผมจะแต่ง M สิบสาม เนี่ยมันก็จะเป็นของแต่งที่เน้นเรื่องของการแบบยิงนิ่งนะครับแล้วก็ระยะ damage นิดหน่อยนะครับผมทุกคน มันจะทำให้เราแบบเล่นแบบยิงได้ดีขึ้นแต่ผมเนี่ยได้ทดสอบแล้วก็ลองเล่นมาแล้วนะครับสำหรับ M สิบสาม นะมันจะเป็นแนวที่แบบว่าเอ้ย ข้างหลัง ชิบหายละ โอเค มันแนวเป็นการเล่นที่แบบว่ายิงแล้วแบบกระสุนมันออกเร็วอะไรแบบประมาณนี้นะผมชอบมากๆโอ้ไม่ทันอีกแล้วอย่างงี้ โอ้โหลงไปแล้วครับ เมื่อกี้ออกแบบไม่โดนแถบด้วยวะโคตรฟุกโอเคข้างล่างมันน่าจะดักแล้วนะครับเข้าไปน่าจะลำบากหน่อยโอ้โหรอยเท้าหลังก็มา หน้าก็มา โอ้โหไปเลยวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค คือประเด็นน่ะกระสุนมันน้อยไปนะครับแล้วผมก็ยังไม่กล้ายิงนะใจเย็นก่อนแล้วกันไป ก็มาดิครับ อยู่ไหนแล้ววะอ๋อเจอแล้ว จอดนี่พลาดนะเพื่อนเอาจริง ถ้านายจอดนี่นายพลาดนะ เอ๊ะ ข้างบนเหรอ อ๋อเจอแล้ว โอ้โหเกาะแตกไป <laughs> ตัวสุดท้ายผมโอเคสวยก็เรื่องที่กิจกรรมเอ้า <laughs> โอ้ย โอ้โหบอทล้วนๆเลยวะ โอเคได้อยู่ก็เรื่องกิจกรรมที่ผมพูดถึงเนี่ยครับผมคิดว่านะผมอยากจะทำกิจกรรมที่แบบว่าเออเล่นซ่อนแอบใน บี อาร์ ทุกคนโดยที่กฎก็คือต้องเดินอย่างเดียวแล้วอย่าเก็บปืนแล้วก็อย่ายิงกันนะแล้วผมอ่ะเป็นคนที่ออกตามหาแล้วใครที่เป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดอ่ะผมก็จะให้เงินรางวัลนะครับประมาณห้าร้อยบาทถึง หนึ่งพัน อะไรประมาณนี้ทุกคนอ่าแต่ว่าสิ่งที่ผมกลัวก็คือกลัวว่าจะมีการแบบโกงอ่ะแบบยิงผมเกรียนผมอะไรอย่างเงี้ย โอเคแป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยอย่างเงี้ยบอกเลย โอเค ผมอยากจะทำมากๆนะแบบทุกคนสามารถเดินหนีได้เดินหลบได้โดยที่ทุกคนแบบเอาชีวิตรอดให้เป็นคนสุดท้ายให้ได้แค่นั้นเองอ่ะเออแล้วก็ผมสิ่งที่ผมกลัวอย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละครับกลัวมีคนแบบแอบเก็บปืนแล้วก็ยิงเพื่อนตายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามายิงผมเองอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็เลย ผมก็ยังคิดอยู่ว่า มันจะได้หรือเปล่าอันนี้คนนะเนี่ย โหไม่ได้สักตัวเลยวะโถ่เอ้ยถ้าทุกคนสนใจกิจกรรมที่ผมพูดไปนะ <laughs> ทุกคนลองคอมเมนต์มานะมันน่าจะสนุกมากๆนะคือคนที่มีฝีมือหรือไม่มีฝีมือเหมือนทุกคนเข้าใจไหมว่าเวลา Garena จัดแข่งใช่ไหมก็มันเป็นเรื่องดีนะเป็นการแบบแข่งเพื่อชิงเงินรางวัลอะไรแบบนี้แต่ว่าผมก็มีความคิดความคิดหนึ่งที่แบบว่าเออทุกคนอยากอยากจะคนที่ไม่เก่งอ่ะก็อยากจะร่วมกิจกรรมประเภทนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยได้เงินรางวัลบ้างเป็นการแข่งขันขำๆโดยที่เราแบบแค่แอบอ่ะเออมันแค่นั้นจริงๆอ่ะผมก็เลยคิดว่ากิจกรรมนี้มือใหม่หรือผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะลงเล่นด้วยกันได้มันน่าจะสนุกมากๆนะอันนี้ก็ผมก็ยังคิดๆอยู่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะทำจริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอผมแจ้งข่าวสารนะครับแต่ด้วยเรื่องมันต้องบรีฟกันหนักมากเพราะว่าผมกลัวว่าจะมีคนที่แบบมาเกลียนอ่ะทุกคนเข้าใจไหมเก็บปืนแล้วไปยิงคนอื่นอะไรเงี้ยคือกิจกรรมที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ผมต้องจริงจังมากๆอ่ะคือให้ทุกคนแบบเดินได้เท่านั้นไม่สามารถที่จะยิงได้อ่ะคือเดินหลบให้ผมยิงอะไรแบบประมาณนี้แหละ <laughs> เออก็น่าจะสนุกดีนะครับทุกคนลองคอมเมนต์มาว่าทุกคนสนใจหรือเปล่านะถ้าสนใจก็นั่นแหละกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เยอะๆนะครับผมจะได้รู้ว่าทุกคนสนใจผมจริงๆนะครับ <laughs> แล้วกิจกรรมนี้มาแล้วแบบมาสนุกนะครับเดือนหนึ่งน่าจะจัดเดือนละครั้งอะไรแบบเนี้ยแอะ น่าสนว่ะแต่ตอนนี้ขอไปเอา loadout ก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ย loadout ตกใกล้มากแต่ประเด็นคือมันต้องลงไปอย่างนี้อะวะ เอ่อ แต่ไม่เป็นไรนะผมมี เขาเรียกว่านินจานะครับสามารถไปได้กลับมาได้แบบชิลๆเออ เรื่องของแต่งเนี่ยผมรู้สึกว่าผมทำมาเยอะมากๆนะครับผมอยากจะทำอะไรที่มันฮาๆบ้างตลกๆบ้างนะครับ แบบคลายเครียดอะเอ้ยมีคนยิงคอเราชิบหายแล้วเอ้ยรถมาโอ้โห มาเลย มาเลย อยากจะโดนเหมือนกันว่ะเพื่อน เอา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 ไม่ลงตายแล้วน่ะ <laughs> เรียบร้อย อะไรของมันวะ มาเดมาเดมาเดเพื่อนอะไร รู้จัก เอ เค สี่เจ็ด number one ปะ เรียบร้อยไปหนึ่งครับโอเคขอลงก่อนโอ้มีบังเกอร์ส่วนตัวไหมไม่กลัวหรอก อะไรแอบไปไหนนอนอะไรเพื่อน โอ้ยเกาะแตกแล้วอะ อะไร อะไรเข้าหัวไปเม็ดหนึ่งตายไปรถมา มันไปเลย เชี่ยปวดใจ โอ้ยเกาะแตกแล้วอะ โห ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมไปเอาหลังหินก่อน ยังอยู่หรือเปล่า มันมีคนแอบที่รถคนหนึ่งเปล่าวะเมื่อกี้นะ อ้าวไม่ได้เก็บเพื่อนมานี่หว่าอ้าวไปไหนอะ เอาเพื่อนไปไหนอะเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทำไมคนมันนัวจังว่าโหลดเอาวันเนี้ย โหลดเอาวันนี้โคตรนัวโอ้โหในน้ำยิงกันว่ะแต่จริงๆผมไม่กล้าลงหรอก มันไม่แบบมันไม่น็อกเลยมันตายเลยไงในน้ำอะ อย่างนี้ก็ฟรีสิครับ โอเคได้อยู่แต่โหลดเอายังเหลือนะแต่ยังไม่กล้าลงนะครับไงดีวะเดี๋ยวลองนินจาไปดิถึงไหมเนี่ย เออนินจาถึงเว้ยชิลหน่อยอย่างเงี้ยโอเค m สิบสาม มาเรียบร้อยครับผมโดยที่คนเหลือแค่สี่สิบห้าคนครับอ่ะโอ้โหมาทั้งรถทั้งฮอชิบหายแล้วผม เอ่อกระสุนเยอะไม่เป็นไรยิงฮอก่อนแล้วกัน เอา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 จะพังแล้วน่ะ โอเคไปแล้วครับ เฮ้ยในน้ำมีเหรอ อ๋อน่าจะลงฝั่งไกลนะครับ โอเคเพื่อนเราฆ่าได้ครับผม แล้วบอกไว้ก่อนนะว่าเบอร์สามเนี่ยเป็นผู้หญิงนะเว้ยเออเดี๋ยวนี้นี่เกมคอผู้หญิงเล่นเก่งเยอะมากแต่ในน้ำผมไม่อยากจะลงเท่าไหร่วะโหพี่วิทย์ได้วะเฮ้ยอ๋อลงตัวนี้มันเห็นชัดที่ว่าโอเค เอ็ม สิบสาม ที่ผมใช้เนี่ยคือผมอย่างที่บอกนี่นี่นี่ได้ลองโอ้โหโคตรเน้น บอกเลยว่าโคตรเน้นมันแรงมากทุกคนคือถ้าสมมุติว่าอยู่ในระยะกลางเนี่ยบอกเลยว่าปืนอะไรก็สู้ไม่ได้อะเอาจริงทุกคนกิลโลนี่น่าจะอ่าสู้ๆได้อยู่แต่ถ้า timing เราแบบยิงพร้อมกันเนี่ย เอ็ม สิบสาม ด้วยเรื่องของระยะนะมันเป็น Assault Rifle ใช่ไหมครับแล้วก็ของแต่งผมก็มีบวกระยะ damage นิดหน่อยนะครับแล้วก็เวลาที่เรายิงแบบระยะกลางใช่ไหมมันค่อนข้างที่จะชนะแบบ เอส เอ็ม จี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเจออีกแล้วมันยิงรถผม เอ้ยเดี๋ยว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 อันนั้นฟรีอันนั้นฟรีเดี๋ยวอัดจุก่อน ระยะนี้เสร็จโจรนะครับบอกเลยมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง ลาดพิวิทย์ เรียบร้อย โอ้โถเอ้ย โอ้โหพี่วิทย์โอ้เมื่อกี้ผมนัดเดียวเลยนะ
ตัวก็แตกไปต่อหน้าต่อตา
<laughs> ของจริง
อันนี้
เอาแล้วมีรถมาเทียบซ้ายแต่ไม่เอา ขอไปเอา snipe ก่อน <laughs> loadout หายากจัดนะครับ Blackout นี่คือ map มันเล็กใช่ไหมแล้วก็นั่นนั่น ได้เล่นอีกแล้ว ชนไปหนึ่งโอ้โหอย่างเยอะ ชนไปสองไม่ชนสักคน เอ้ยยิง bot เหรอเพื่อนยิงไม่เล็งก็ดี เออสวย ไหนอีกอะอุ้ยอุ้ยโห ของเราของเราทุกคนของเรา โหยังไม่ได้เก็บ loadout เลยอะมันเอาไปหมดแล้วอะเดี๋ยวเก็บพี่วิทย์ก่อนแล้วกันเฮ้ย ติดโอ้ไม่ติดว่ะ เอ้ยได้อยู่สวยงาม โอเค ขอเก็บของก่อนละกันนะครับมีเสียงยิงกันอยู่ข้างบนด้วยเอ้ย ยังเหลืออันนึง เก็บก่อนโอเคสวยครับได้ snipe มาเรียบร้อยครับคือ Blackout ไม่เป็น map ที่โล่งมากใช่ไหมแล้วเวลาที่ผมใช้ sniper เนี่ยคือค่อนข้างมันเลยอะเออโอ้โหขับไปแล้วอ่ะทุกคนจบเลยเซตนี้ก็เป็นเซตที่ผมใช้อยู่เป็นประจำแน่ๆครับคือหนีไม่พ้นเนี่ยผมจะต้องมี sniper อ่ะคือถ้าเล่นแข่งสมมุติว่าวันหนึ่งผมแข่ง บี อาร์ นะผมน่าจะเป็นมือ sniper ให้ทีมมากกว่าเนี่ยผมน่าจะไม่เล่นแบบยิงชาร์จเอ๊ะเดี๋ยว อย่าพลาดนะ อย่าพลาดนะ โอ้โหเรียบร้อย เอ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยข้างล่างว่ะบอทหรือคนวะเนี่ย น่าจะคนครับเอาบอท เอ้ยเอาเอา เรียบร้อย <laughs> โหรถเหินเนินโอ้เพื่อนไม่ขับไม่เลี้ยวอะไรอ่ะรถอย่างเร็วเลยนะโอ้รถรถเร็วเสียเปล่าครับโอเคตอนนี้ก็พี่วิทย์ใกล้เกิดแล้วทุกคนวงก็ใกล้แคบตอนนี้คนเหลือยี่สิบสามคนผมปาไปสิบห้าคิวแล้วก็น่าจะถึงยี่สิบอยู่นะตานี้ทำไปเล่นไปนะครับปืนมันแรงแรงจริงเนี่ยมันผมชอบตัวที่ว่าอ่าอัตราการลั่นกระสุนมันเร็วมากนะครับแล้วก็ด้วยเรื่องของระยะ damage มันไกลเพราะว่ามันเป็น Assault Rifle ใช่ไหมมันจะมีจุดเด่นมันตรงที่เราสามารถยิงไกลแล้วก็ลั่นเร็วอ่ะโดยที่ เอ อาร์ หรือว่า Assault Rifle ประเภทเอ้ยปืนกระบอกอื่นๆของ Assault Rifle อ่ะมันจะทำไม่ได้ครับมันจะทำได้แค่ปืนนี้กระบอกเดียวอันนี้ผมมั่นใจเลยเพราะว่า m13 เนี่ยมันเป็นปืนที่ลั่นเร็วที่สุด มาอะไรวะนะ <laughs> เดี๋ยวนะนอนเก็บของเฉย ระยะนี้บอกเลยว่าโอ้โหจูเก่งว่ะจูเก่งอย่างนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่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 จะไม่ยอมไปเลือดสองร้อยผมเสียไป สวัสดีเพื่อนโอ้ยนินจาซะด้วยยังไงก็ไม่รอดครับ <laughs> สิบเจ็ดคิวนำนำอุ้ยยาเยอะจัด แต่กระสุนมันอะไปช้านะทุกคนอันนี้ผมบอกเลยว่ากระสุนมันไปช้านะถ้าสมมุติว่าเรายิงแบบไกลๆไปเลยเนี่ยค่อนข้างสายเหมือนกันนะครับถ้าอ่า เอ็ม สิบสาม ยิงนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นปืน <laughs> โอเคเฮ้ยมีอีกเหรอ <laughs> โอเค โอเคสิบเก้า kill เรียบร้อยครับโอ้โหโคตรแจ่มแจ่มจันนะครับเมื่อกี้ผมพูดอะไรวะเนี่ยอ๋อถ้ามันเป็นแบบพวกกิโลหรือว่า เอ เค สี่เจ็ด อะสามารถยิงไกลได้แม่นมากเลยนะเพราะว่ากระสุนมันหนักนะครับมันกระสุนมันไปไกลมากแต่ว่า เอ็ม สิบสาม ไม่ค่อยได้นะครับ โอเค โหตอนนี้คนเหลือยี่สิบสองคนขอสามสิบ kill ถึงป่าววะเออ โหยากหน่อยอะสามสิบ kill ที่ทำไม่ค่อยได้นะครับยากมากๆนะทุกคนผมก็พยายามเลยนะในในซีซั่นนี้มากสุดของผมก็น่าจะอยู่ที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดตัวนะครับ ไม่ถึงสามสิบ kill อ่ะ โอ้โหไม่เจอคนอีกแล้วอ่ะไม่เจอคนอีกแล้วอ่ะทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะเพื่อน ทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะเพื่อนโอ้โหเกือบไปแล้ว โอเคมอไซค์ข้ามไปคือ Blackout ถ้าใครถือล็อกฮอเนี่ยโคตร โอ พี เลยนะเพราะว่าล็อกฮอนี่แบบใช้ได้ทุกวี่ทุกวันแน่ๆถ้ามาเล่น Blackout นะเฮ้ย เอ้ย เอ้ย <laughs> เรียบร้อยไปสอง อะไรเพื่อน โอ้โหก็แตก โอ้ไม่ได้วะทุกคน โอเคตรงรถนี่ฟรีเลยผมอะ <laughs> ยี่สิบเอ็ด kill ครับผมเก็บแต้มไปเมื่อกี้ คือเลเทคอะมันเป็นหัวกระสุนที่มันเป็นหัวกระสุนไอ้นี่ใช่ปะอ่าระเบิดอะแล้วเวลายิงรถมันแรงมากนะครับถ้ายิงโดนฮอเนี่ยประมาณ สี่ห้า นัดนี่แบบระเบิดเลยนะทุกคน แรงจัดๆจะ mark ยาให้พี่วิทย์ซะหน่อยไปซะแหละสิบสี่คนเลยครับ mission ของผมสำเร็จนะครับตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ด kill ไปแล้ว มาแล้วไอ้รถ มาแล้วไปไหนอุ้ย เฮ้ยไปเฮ้ยโดนด้วยโดนรถนะเออแต่เออปืนเลเทคอะเวลายิงรถอะเป็นรถ เอ ที วี แล้วก็ เอ ที วี เหรอวะรถที่มันเป็นรถสองคนนะครับรถเล็กอะแล้วก็มอไซค์อะยิงด้วยแบบรถปลิ้นนะรถเด้งเลยอะเอออย่างเอาเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้อ๋อระเบิดเพื่อนนะ โอ้แม็กส้ม สวยแจ่มๆไปหาต่อดีกว่านะครับเอ้าเหลือสองคนสุดท้ายแล้วว่าทำไมมันเร็วจังอะโอ้โหจบแล้ว อย่างน้อยก็ยี่สิบเอ็ด kill ได้โชว์การเล่น M สิบสาม อย่างเต็มเหนียวเลยครับแต่ใครมากดแต่วเนี่ยเอ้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 ย โอ้โหระยะนี้ ระยะนี้แบบเจ็บๆโอ้โหเน้นๆอ๋อไอตัวมอไซค์ เอ้ยโอ้โหทำไมไม่ลงเนินมันเสร็จผมแล้วน่ะ เอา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 กลับมาที่เดิมเหรอ เนี่ยกระสุนมันเป็นอย่างเงี้ยกระสุนมันไปช้าเกินอะ <laughs> เอ็ม สิบสาม ก็เลยยิงไม่ค่อยโดนนะครับเวลาที่มันอ่าไปเร็วอย่างเงี้ยนะ อ๋อ ไม่น่าจะทันพี่วิทย์แล้วผม ไปแล้วพี่แกเอาแล้วฮะ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายพี่วิทย์เอาพี่วิทย์ <laughs> โอ้เกือบเท่ โอเคครับผมทุกคนครับสำหรับเอ่อ M สิบสาม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนนะครับใครที่อยากจะให้ผมทำกิจกรรมที่ผมบอกไปเนี่ยยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับพูดคุยกันได้นะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย